ค่ะใบนี้ก็จะเป็นงานช็อปนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะ หนังชมพูนะคะ รุ่นนี้จะเป็นหนังนิ่มนะคะ หนังเขาจะนิ่มๆนะ อ่ารุ่นนี้ตัวไหล่เขาจะเป็นสีดำนะคะ สีดำนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ กระเป๋าเขาก็ สะพายประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดลูกค้าไม่ชอบสะพายบ่านะคะ จะสะพายข้างก็จะมีสายมาให้นะคะ สายตัวนี้ก็สามารถถอดเข้าได้ ถอดเข้าถอดออกได้นะคะ ถ้าเกิดลูกค้าชอบสะพายข้างนะคะ ก็สามารถสะพายได้ ตัวสายเขาก็ปรับระดับได้นะคะ เป็นสายหนังสีชมพูเหมือนกันนะคะ สีเดียวกับตัวกระเป๋านะ สะพายแล้วก็ประมาณนี้นะ เก๋ๆนะคะ อ่า เอ่อ ตัวกระเป๋า ตัวกระเป๋าเขา อ๋อ วัดขนาดก่อนนะคะ ขนาดของเขานะคะ จากฝั่งหนึ่งถึงอีกฝั่งหนึ่งก็ประมาณ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ โดยประมาณนะ นุ่นวัดจากด้านบนนะคะ อ่า ส่วนตรงกลาง ตรงกลาง มันจะเป็นท้องกระเป๋าเล็กๆนะคะ ตรงนี้ก็นุ่นวัดจากตรงกลางเลยแล้วกัน มันก็จะเล็กกว่านิดนึงนะคะ ก็ประมาณ เจ็ด นิ้วนะคะ ส่วนฐานกระเป๋าของเขา อืม ฐานกระเป๋าของ อุ้ย เอาร่วง อุ้ยติด แป๊บหนึ่งนะคะ ฐานกระเป๋าเขาประมาณ สองนิ้วครึ่งนะคะ โดยประมาณนะ สองนิ้วครึ่ง ก็ อ่ะ เอาไงดี ดูด้านในเลยละกัน เพราะว่าทรงนี้มันก็ไม่มีอะไรเนอะ ด้านหน้า ด้านหลังมันก็ไม่มีช่องไม่มีอะไรนะ ด้านในตัวนี้จะเป็นสินค้างานช็อปนะคะ ก็จะมาพร้อมถุงผ้าอ่ะฮะ แล้วก็ ส่วนในเลยไม่มีอะไรนะคะ จะเป็นช่องโล่งๆ แล้วก็มีช่องเล็กๆ ฝั่งนี้ให้หนึ่งช่องนะคะ แค่นั้นนะคะสำหรับใบนี้ อ่ะ ก็ ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะสำหรับใบนี้นะ ก็สะพายเราก็สวยนะ เป็นงานช็อปนะคะ ใบนี้เป็นงานช็อปนะ อืม